โอเคค่ะวันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบทดสอบท้ายบทแคลคูลัส part 2นะคะ ที่เราสอบในห้องเนาะ ก็คือคุณครูจะแบ่งออกประมาณเป็นประมาณสัก สี่ห้า part นะคะ ก็ใน part แรกก่อนก็คือจะเป็นเรื่องของ อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบข้อ1นี้เนาะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยอนุพันธ์ระดับสูงนะคะ โอเค มาที่ อนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบก่อน ข้อนี้ เขากำหนดให้ว่า f(x) เนี่ยเท่ากับ 2x ลบ5ยกกำลัง4ใช่ไหม คุณครูเคยสอนไปแล้วว่าให้ใช้กฎลูกโซ่ จำกฎลูกโซ่ได้ไหมคะ กฎลูกโซ่ก็คือ diff ทั้งหมด ไหนนะ diff ทั้งหมดแล้วก็ diff ไส้ใช่ไหม คูณกับ diff ไส้ โอเค เพราะนั้นจะหาอนุพันธ์ของ f(x) ก็คือให้ diff ทั้งหมดเลยคือตบตัวนี้ลงมา ตบยกกำลัง4ลงมา ก็จะเป็น2ลบ 5x ยกกำลัง3แล้วก็ diff ไส้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น diff ไส้คือ diff แค่ข้างในนะคะ ก็จะเป็นลบ5นะเพราะฉะนั้นคูณเข้าไปก็จะเป็นลบ20คูณกับ2ลบ 5x ทั้งหมดยกกำลัง3นี่คือคำตอบนะ นี่ทำแค่นี้ก็ได้ไปแล้ว2คะแนนนะคะ โอเคทีนี้มาที่อีกอันนึง ให้หาอนุพันธ์อันดับ2ของ f1 เมื่อกี้อนุพันธ์อันดับ1ของเราได้เป็นอะไรนะ ลบ20แล้วก็2ลบ 5x ยกกำลัง3ใช่ไหม เพราะนั้นเราจะหาอนุพันธ์อันดับ2หนูก็ทำแบบเดิมค่ะ ใช้กฎลูกโซ่เหมือนเดิม ดิฟทั้งหมด คุณครูก็เป็นหวัดเนาะ ดิฟทั้งหมด20ลบ20ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ตบเลขชี้กำลัง3ลงมา กลายเป็นคูณกับ3แล้วก็ทั้งหมดนี้จากกำลัง3ก็เหลือกำลัง2เนาะ เป็น2ลบ 5x ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้เราก็อย่าลืมคูณกับดิฟไส้นะคะ ดิฟไส้คือข้างในนี้ได้เป็นลบ5เหมือนเดิม จับคูณกันนะคะ ลบ20 3 แล้วก็ลบ5ลบ20คูณ3เป็นลบ60ลบ60คูณ5ก็ได้5 6 30 300คูณกับ2ลบ 5x ยกกำลัง2 โอเค ทีนี้ ตรงนี้เราเป็นอนุพันธ์ดับ2นะคะ แต่ว่าโจทย์ให้หาว่าอนุพันธ์ดับ2ของ f 1เพราะนั้นก็ต้องแทน 1 ลงไปใน x ได้เป็น 300 คูณกับ2ลบ5คูณ1ทั้งหมดกำลัง2ได้เป็น 300 คูณกับ2ลบ5เหลือลบ3กำลัง2ถูกไหมนะก็จะเป็น 300 คูณกับ 9 300 คูณ 9 ได้ 2,700 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 2,700 ค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะ โอเค เมื่อกี้คือจบที่ข้อ1ไปใช่ไหมคะ มันก็ยังอยู่ในเรื่องอนุพันธ์ดับสูง ครูก็เลยจะมาต่อที่ข้อ4เลยนะ ข้อ4ก็ยังเป็นเรื่องของอนุพันธ์ดับสูงเหมือนกันเรามาอ่านโจทย์ก่อน จุดจุดหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีสมการที่ได้จากการเคลื่อนที่เป็น y เท่ากับ t กำลัง3ลบ 2t กำลัง2ลบ 15t บวก5นะคะ เมตร มีหน่วยเป็นเมตรเนาะ t คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่มีหน่วยเป็นวินาทีนะ นี่โจทย์ผิด แก้ไขเป็นวินาที ข้อ1ก่อนค่ะ 4.1 เขาบอกว่าจงหาความเร็วที่ได้จากการเคลื่อนที่ 5 วินาที อันนี้คือสมการเคลื่อนที่ถูกไหม สมการ y เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเหมือนสมการระยะทางเนาะ คุณครูเคยบอกว่าถ้าเราดิฟระยะทาง ระยะทางคือ s นะคะ ดิฟ s จะได้ v แล้วก็ดิฟ v เราจะได้ a ดิฟ s ได้ ดิฟระยะทางได้ความเร็ว ดิฟความเร็วได้ความเร่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาหาความเร็ว เราก็ต้องดิฟ s ไปครั้งหนึ่ง คิดว่าหลายๆคนน่าจะทำข้อนี้ได้อยู่นะ ก็จาก y เท่ากับ t กำลัง3ลบ2 t กำลัง2ลบ 15t บวก5 เพราะนั้นดิฟ y ก็จะกลายเป็น 3t กำลัง2ลบ 4t ลบ15 ใช่ไหมคะ เขาถามหาว่าเคลื่อนที่ได้ 5 วินาที เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะแทน t ของเราคุณครูเปลี่ยนจาก ดิฟ y เป็น vt แล้วกันเนาะ vt แล้วกัน vt เท่ากับ อันเดิมเลยค่ะ 3กำลัง2 t ลบ 4t ลบ15 เพราะฉะนั้นเขาก็หาว่าวินาทีที่ 5 วินาทีเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ เพราะนั้น t ของเราก็จะเป็น 5 แทนลงไป กลายเป็น 3คูณ5กำลัง2ลบ4คูณ5ลบ15 3คูณ5ก็คือ3คูณ 25เนาะ3คูณ5กำลัง2ลบ20ลบ15 3คูณ25เป็น75ลบ20ลบ15 75ลบ35ก็เหลือ เท่าไหร่40นะคะหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนั่นเอง อ่ะนี่ อันนี้คือความเร็ว เมื่อเคลื่อนที่ได้5วิต่อไปค่ะความเร่งนะคะความเร่งก็คือหา a หา a เมื่อกี้ VT ของเราเราจับมาเลยนะ VT จากสมการเดิมนะคะเป็น 3t กำลัง2ลบ 4t ลบ15ไหมถ้าจะไม่ผิดโอเค หาความเร่งก็ดิฟ v อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฟ v ก็จะเป็น 6t ลบ4โอเคนะ 6t ลบ4ซึ่งมันก็คือ at ถูกไหมยันเนี่ยได้เป็น at ออกมา ต่อไปเขาจะหาว่าเคลื่อนที่ไปได้5วิ t ของเราก็จะเป็น 5โอเคจาก at เขียนแบบเดิมก่อนเท่ากับ 6t ลบ4เพราะนั้น at ของเราก็กลายเป็น a 5แล้ว เป็น6คูณ5ลบ4 6 5 30ลบ4ได้26นะคะหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองหน่วยความเร่งนั่นเอง โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นจบไปแล้วข้อ1กับข้อ4นะเดี๋ยวข้อที่เหลือครูก็จะทยอยเฉลยให้นะคะ